เหนื่อยเรามีความสุขอ่ะทุกคนอิจฉาพี่กันหมดเลย
อ๋อ อ๋อเหนื่อยแต่มีความสุขเหนื่อยครับเหนื่อยแต่จริงๆก็เหนื่อยมากๆนะครับเพราะว่าช่วง fan meet อะไรอย่างเงี้ยมันก็ด้วยเวลาด้วยอะไรต่างๆด้วยมันทำให้แบบมันบีบเวลามากอะไรเงี้ยแต่พอแบบจบไปแล้วแล้วก็ได้รับ feedback ที่ดีกลับมาอะไรเงี้ยคือจริงๆก็หายเหนื่อยครับผม
บางวันกลับตี 5เลยเหรอ
ภูมิใจครับจริงๆภูมิใจมากๆนะครับผมจริงๆภูมิใจกับตัวเองด้วยแหละที่เราได้ทำสิ่งนี้ให้มันผ่านไปได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมจริงๆก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจุดหนึ่งที่เราตั้งแต่เราเข้าวงการมาหรือว่าเราก็จะเดินทางมาถึงตรงนี้ที่แบบมีคนมารักเรามากขนาดนี้มีคนมา support เรามากขนาดนี้แล้วก็มีคนมาให้กำลังใจใน fan meet มากขนาดนี้ด้วยครับ เขาร้องไห้ทำไมอ่ะ
ร้องเปิดเลยนะ
เขาซึ้งใจ ฮะ ไม่แย่งซีนไม่แย่งซีนก็จริงๆก็นั่นแหละครับก็เหมือนพี่ว่าเขาคงจะแบบเหมือนการเดินทางของเราทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยจริงๆแบบมันก็ผ่านมานานมากๆแล้วถึงจุดหนึ่งที่แบบเราได้มี fan meet ของตัวเองเขาคงภูมิใจในตัวพีครับ ตกใจตกใจเหมือนกันเพราะจริงๆตอนซ้อมหรือว่าตอนรอบแบบ run through อะไรอย่างเงี้ยที่เขามาซ้อมด้วยเขาก็ดูแบบเฮ้ยเล่นอะไรอย่างเงี้ยเรายังดูเลยว่าแบบเฮ้ยตั้งใจซ้อมได้ป้าอย่างเงี้ยเออ ก็ไม่ได้คุยแหละครับผมจริงๆก็เราก็รู้อยู่แล้วจริงๆแบบเหมือนเรามองกันเราก็รู้อยู่แล้วว่าจริงๆแบบ เธอคิดอะไรฉันคิดอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ไม่ได้ถามเพราะว่ากลัวถามอีกแล้วก็ร้องไห้อีกอะไรอย่างเงี้ย
ถ้า
ไม่มีซ้ำน้ำตาเขาก็มีซื้อขนมซื้อผลไม้อะไรอย่างเงี้ยมาให้บ้างครับ
พอคนเห็น moment การทำงานคู่กันนี้คิดถึงแล้วค่ะบอกว่าอยากให้พีพีกับบิวกิ้นร้องเพลงหรือว่ามีอะไรร่วมกัน
อุ้ยก็จริงๆจริงๆก็ใน plan ของเราก็พยายามจะทำสิ่งนี้ให้มันเกิดขึ้นนะครับผมแต่ด้วยเวลาของทั้งคู่ด้วยของทั้งพีด้วยของทั้งกินด้วยที่ก็มีโปรเจกต์เดี่ยวของตัวเองด้วยครับผมก็เดี๋ยวเรารอเวลาที่เหมาะสมหรือว่าช่วงแบบช่วงไหนที่เราจะทำได้เราทำแน่นอนครับ
พาโชว์บนเวทีใครเป็นคนเลือกเพลงอ่ะพาโชว์กับบิวกิ้น
part โชว์กับบิวกิ้นเหรอครับที่จริงพีเป็นคนเลือกหมดเลยบิวกิ้นไม่ได้เลือกเลย
ทุกเพลงเลยเหรอ ทำไม
อย่างเพลงนั้นมีความหมายกับเรา
เพลงที่ไปร้องใช่ไหมครับ
เพลงที่เลือกมาร้อง
คือจริงๆเพลงนั้นเป็นเพลงแรกที่พีได้ร้องเพลงด้วยคือวันนั้นเป็นงาน LINE TV Award ครับผมแล้วก็ได้ไปร้องเพลงนี้ไว้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นครั้งแรกที่ได้ร้องเพลงตอนนั้นก็แบบประสบการณ์เราก็ยังน้อยมากอะไรอย่างเงี้ยเรายังแบบตื่นเต้นกลัวขึ้นไปมือยังสั่นอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยกลับมาอีกครั้งหนึ่งพี่ก็ตั้งใจว่าคือด้วยสถานที่ด้วยพอมันเป็น Paragon Hall อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ remind ให้เราคิดถึงซีนนั้นเหมือนกันอะไรเงี้ยเลยอยากกลับมาทำเป็นเวอร์ชั่นแบบล่าสุดปัจจุบันด้วย
แต่ละเพลงมีความหมายพิเศษยังไงสำหรับเรา
แต่ละเพลงเหรอครับก็เป็นเพลงที่พี่ว่าพี่ก็พยายามเลือกเพลงคือโชว์มันมีหลาย part อะไรอย่างเงี้ยครับผมพยายามเลือกเพลงให้มันแบบ part บิวกิ้นก็จะเป็น part แบบ part เพลงรักเพลงซึ้งๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อิจฉาคือซีนน้องพี่หมาก
พี่หมาก
พี่มา
เขาหอมหนูเองนะ
หนูชี้แก้มอยู่นะลูก
อะไรนะครับ
หนูชี้แก้ม
หนูชี้นำนะเขาไม่ทำก็ไม่นี่ไงเออ ไม่จริงๆวันนั้นอ่ะเราเป่ายิงฉุบกันหนูบอกว่าถ้าหนูชนะ พี่หอมหนูนะแต่ถ้าหนูแพ้อะหนูหอมพี่เออตกลงกันแล้ว
ที่หมากหอมปุ๊บแล้วหนูลงมาเขิ จริงไหมลูกหรือว่าเป็น
การแสดง
ที่มีการละครอะไรอย่างเงี้ย
การแสดงหนูไม่เขิน
มีแฟนแซวว่าปาดหน้าซอสเจ้าสาวคิมเบอร์รี่
เออ
อุ้ยไม่กล้าหรอกพี่ เออ
ฝากอะไรถึงพี่คิมเบอร์รี่หน่อยไหม
เขาก็เป็นการแสดงนะพี่คิมเบอร์รี่ ก็งานแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยหนูก็แบบพร้อมร้องเพลงให้นะ
พูดแล้วนะจะมาร้องเพลงให้เขา
เขาจะชวนหรือเปล่า
ร่วมงานกับพี่หมากเป็นไงบ้าง
โหดีใจครับดีใจก็จริง ๆ พี่หมากเราคือตัวพี่เองพี่ติดตามผลงานพี่หมากมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับผมตั้งแต่เด็ก ๆอยู่แล้วแล้วก็อยากได้พี่หมากมาเล่น MV ตอนแรกอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยคิวที่เราไม่ว่างกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้มีโอกาสร่วมงานในมิวสิกวิดีโอสักทีแต่ว่าพอคราวนี้เป็น fan meet เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากหา guest ที่มาเซอร์ไพรส์แฟนๆเราด้วยอะไรเงี้ยให้คนคาดไม่ถึงด้วยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออติดต่อพี่หมากไปดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่หมากเขาก็น่ารักมากก็มาให้ครับผม
พี่ไมค์ก็มาเซอร์ไพรส์ด้วยวันที่สอง
ใช่พี่ไมค์ก็มาเซอร์ไพรส์ด้วยก็พี่ไมค์ก็อันนี้ก็ตกใจจริงๆ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็ชวนเขามาต้องหลายรอบแล้วว่าเออพี่ไมค์มาไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่มาเป็น guest ก็มาดูก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเราอยากให้เขามาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
หมากไหมพีอันหมากไหมอเล็ก
หมากไมค์อเล็ก
มีใครอีกไหมนะลูกที่แบบว่าหลายคนแบบว่าอิจฉา
ก็ยังมีพี่ณเดชน์
รออยู่เหรอ
พี่ยังรอพี่ณเดชน์เสมอนะ
ตอนนี้หลายคนอิจฉาเรามาก
มันเป็นเรื่องงานพี่
เรื่องของการทำงาน
มันเป็นการแสดง
งานล้วน
งานล้วนๆอินนะจริงหนูก็แบบพี่ชาย
Inner จริงอ่ะ inner จริง
อ่ะ
ครับ
moment บนเวทีบิวกิ้นให้สัมภาษณ์ว่าเหมือนชีวิตเราสองคนเนี่ยขาดกันไม่ได้
บิวกินสัมภาษณ์เยอะจังเลยอ่ะ
ชีวิตเราสองคนเนี่ยขาดกันไม่ได้
ๆเขาบอกว่าเราขาด
อุ้ยเขาบอกอย่างนี้เลยเหรอ
จริง
เขาขาดเราไม่ได้
พี่ก็ค่ะเอ้ย
ๆอ่า ยังไงเวลาเขาพูดอย่างนี้เขาบอกว่าเราสองคนเติบโตมาด้วยกันแล้วเหมือนมันมีความสัมพันธ์พิเศษที่มันขาดกันไม่ได้อะไรเงี้ย
ที่จริงพี่ว่าจริงๆในทุกๆ part ของชีวิตก็อย่างที่บิวกิ้นเขาพูดแหละครับผมว่าเราก็เติบโตมาด้วยกันตลอดเราก็เดินทางมาด้วยกันตลอดพี่ตัวพี่เองพี่ดีใจมากๆนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเขาด้วยเขาก็เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตพี่ด้วยอะไรเงี้ยขอบคุณเขามากกว่าจริงๆอยากขอบคุณเขาที่แบบเออเป็นกำลังใจให้พี่จริงๆเสมอในทุกๆงานเลยครับเพราะว่าจริงๆอ่ะแบบเหมือนเขาก็รู้อยู่แล้วว่าจริงๆแบบ พี่อาจจะเหนื่อยขนาดไหนหรือจริงๆแบบเรามีอุปสรรคอะไรบ้างเพราะจริงๆเราอยู่ภายใต้บริษัทที่มีทีมงานเดียวกันอะไรเงี้ยเขาก็จะคอยดูคอยช่วย support เราตลอดอะไรเงี้ยขอบคุณเขาครับที่แบบเออเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเหมือนกันถามว่าขาดเขาได้ไหมก็ ถ้าเลือกได้ก็ไม่อยากจะขาดเขาไปเหมือนกันเออ
ล่าสุดก็ถามหาคิวแล้วนะ
ถามคนนี้นี่ ถามพี่ยื่นมาเลย
เออใช่ไหมล่ะเขาถามหาคิวนะบิวกิ้นบ่นนะ
บิวกิ้นบ่นแล้วไม่เจอ
ผู้จัดการหนูอ่ะเขายัดงานอะไรก็ไม่รู้หนูทำงานไม่ไหวแล้วเนี่ย
เราคิดถึงเขาเหมือนกัน
เราคิดถึงเขาเป็นการไม่งานจริงๆมันก็ลงตารางไว้อยู่แล้วครับผมช่วงนี้มันแน่นหน่อยเพราะว่าเราเดี๋ยวเราจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยที่เราจำเป็นต้องไปใช้เวลาอยู่กับมันมากอะไรอย่างเงี้ยครับผมช่วงนี้ก็เลยอัดพยายามอัดงานให้แน่นขึ้นครับ
คิวเพื่อเขาไหมคะ
เคลียร์คิวเคลียร์ยังครับ
ตลอด
ที่จริงเคลียร์ไปแล้วคิวหนึ่งนะ
อ่า
นัดกินข้าว
กินข้าวเอากินข้าว
กินข้าวเร็วๆนี้อย่างเงี้ยเหรอ
เร็วๆนี้ soon